เธอตอนกระเทยคนผมใส่เสื้ออีแตนลักเสียยกทรงอีแม่รุ่นที่เป่าหน้ามาขอได้ไทย
รู้แต่เทศจำหน่อยคักน้อยหญิง
ไปมึงกัดแต่งตัวรถเขียว
มันแม่นนี่ดอกการแจ้งตัวนะกระเทยจำน้อย แต่ว่าหนังหนานะว่ามันเกิดแต่ตะกอนด้านขุนโทษผุด
ตัว
กระเทยจำน้อยเอียงค่ะขนหนาเออคือหนากากสากคือแต่ค่ะ
เขาไม่ได้เอิ้นว่าคนน่ะเอิ้นดอก
เขาเอิ้นเอียงค่ะ
เหลียวไม่ได้ไก่เขาเอิ้นมาลองนม
โอ้ยลองนุ่มหรอเป็นเสียงเป็นเสียงเป็นย่อมย่อมอยู่วันนี้ เบิ้งขนหน้าท้องอีกกูว่ามันอยากข้าวหวานปุ๋ยไว้มางามคักแท้
เขียว มองเพิ่นบ่เห็นมึงจะไปบอกเพิ่นเบิ่งหลาย
เอ้ยขันปานนี้มาเห็นกับคนตาบอดท่านละ
อ้าวโอเขียว
อะไรเหรอป้ามี่
ป้าดคนมาหลายแท้
งานฟรี
ขันเสียบัตรเขียว
ขันนี้พ่อสามลอยซะแล้ว ใส่ขอเสียงไทยบ้านอื่นบ่แม่นไทยบ้านขี้เหล็กนะคะ ผู้จักจ้างไปเบิ่งเองนี่สามารถใส่จ้างเบิ่งตะบ้านผู้อื่นหลาย
โดยเฉพาะบ้านน้องละมัง
เออบ้านหนองละมังบ้านอีโอดเพิ่นมาให้แรงเชียร์แรงใจอีโอด
อี
ลูกค้าลูกซีนอีโอด
บอกเพิ่นจ้างให้ไปยังหมอลำปีนา
เพิ่นก็ว่าสิไปอยู่แต่ว่าหัวหน้าบ่ยินยอมปีนี้
ป้าป้า
ไม่หยัง
คนหลายจังสีมีกระเทยบ่ฮะ
เอาเสียงเสียงมึงต้นเนาะ
อันกระเทยมีหลากหลายประเภท มีหลายเกรดหลายชั้นให้เรียกสรร บ้างหน้าขาวผมยาวไม่แปรงฟัน บ้างผมสั้นหน้าเหมือนลิงสิงผู้ชาย ขอเสียงกระเทยด้านขุนทดนะคะ นี่ชูแม่กระเทยกับห้องปะเนี่ย
มึง มึงหูว่ากะกระเทยกระเทยโคราชเนี่ยกระเทยหยังเขาเอิญ
กระเทยหยัง
กระเทยนักสู่นี่พอเป็นหลานนักสู่
สิพากูไปหยังเขียวมือนี่
กูจะพามึงไปเบิ่งหมอลำ
ไปเบิ่งหมอลำ
เออ
คณะหยังเขียว
คณะขวัญใจแฟนเม่นจักรพันธ์
เรียบานค่ะ
ว้าย เมียแม่งบอกมาตั้งแต่ไสยภูมิลอยกว่ากิโลหุ่น
พากูมากวางมาไก่สิมาเบิ่งสะเมียจักรพันธ์นี่บ่เขียว
เอาพระนากะเสียงดีพระนารอได้หละพระเอกเจ้าน้ำตาผลตอนแม่นจักรพันธ์น่ะนะ
ว้า เขียว คันมันดีระเบียบก็เอามันส่วนตัว
โอ้ย ระเบียบบ่ได้ไล่แล้วออก
เอาไปอะไรออกตีเขียว
เราอยู่ระเบียบสิบสี่ปีมีทุนมีห้อนก็เลยไม่เห็นวงเจ้าของ
โอ้ ว่าจังสั้นตี
เออ
ว่าไม่เขาไล่ออกดอกตี
บอ
ก็กับใครในดอกเขียว ศิลปินในวงก็มีคุณภาพอยู่มีใครมีสังกัดผู้ที่เขียว
ค่าหยังปะมี
มวนอยู่บ่
เออ
เอา
แต่ว่าขอกะตะเลียตนเพิ่นอยู่ได้ป่า
เรียกตัวค่ะ
เพิ่นมาจองศาสตร์ปูศาสตร์แต่เช้าเพิ่นคือว่าสิเพิ่นสิคักเพิ่นมาจองสถานแล้วเบิ่งแหงนเบิ่งหมอลำอยู่จังเสีย
สมน้ำหนาตัวกสิว่าห้ามหมอลำอยู่พี่เพื่อไรปู่เขาตั้งออกไปจะไปทับศาสตร์เจ้าของ
เดี๋ยวนี้กูนัดกะลิโอด
ตี
เออ
เมียนอยู่หรอกกูบอกแต่งตัวถ่าตั้งแต่หาโมงแรงคุณ
ให้มันพาลูกสาวมามาสั่นบา
คือไปน้ำกันหลายๆคนสิได้มวนเต้าเขียว
เอ็นมันจังม่วน
หัวนี่เด
เป็นจังได้ สบอยกับเลขทุกวันแม่แทบจะเป็นความดันซื้อติดกันทุกงวดเลยได้
มึงสั่งบ่อยากอายพ่อกับเมียมึงนี่เนาะ
พ่อกูบ่มาอีห่าคือมาบุพยโตอยู่แส ไม่ใช่เอวขายลูกศิษย์อยู่หลังห้างเพื่อนเอาขอเสียงคนมาถือเลขนะคะ บ่บ่ถือกระซื้อคือเก่าแหละเพราะว่าเจ้าหยาบเจ้ามึน
เอาเอาโอด กูเคยได้ยินว่ามึงเป็นเจ้ามือเล
เก่งกันย้อนเลขนี่ตัว
อีกาฬสินธุ์เป็นจังไหน
ตายแล้วแสนหาอีนั่น ฮะ ผู้ใดล่ะคืออ้นซื้อโอด สายบ้านน้องละมังอ่ะ มึงหูบ่เขียวบ้านกูคืออีหยัง
เออ
ขี่ทีมักมวนกลัวมารับไปปิดดีหอดมาออกมาเบิงลูกข้าว่าบ้านท่าขี้เล็กจ้างมารับฟีแตกบ้านแตกเงี้ยงมาหอมไปอย่างพลังหอดของอีห่า ฮะ
อันขันซุ่มมาเบิ่งหมอลำเอาผัวมานั่งอยู่บ่แม่ วายก็จะรักเสียค่อยผัวเจ้านะคะอยู่บ้าน
เอาเนี่ย
มันยัง
กูเขาบอกว่าให้แต่งตัวเป็นแม่ยิ่งลูกสาวสุดอ่ะ
ว้ายเสียมาให้ลูกกูแต่งตัวเป็นแม่ยิ่งจังใดลูกกูเป็นสายแท้โดยเจ้าภาพบักคิมหันเนี่ยมันหัวจะไปฝึกทหารแล้วไหมไหมกูตีรถตู้ไปห้างวัดกรุงเทพหัวตะมาหอดบางแรงนี่เด้อนี่นี่
อย่าเห็ดก่อนมันว่าคือหัน กูบอกว่าให้แต่งเป็นนี้ไม่สี่สิบห้าฟังลำขันสุดแต่กูใส่มาหัวตีปากสุดตัวไปหาสุดจะค่อยแต่งจังสี่มา
แต่งจังไหนก็ได้ว่าลูกกูเป็นผู้ชายเขาไม่ได้เป็นกระเทยอีหาบ่เป็นเฮา
มาตามมาตะอวดกูเตรียมสุดไม่มันอยู่
บอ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 
แดงสวย
ใจบ่ได้ขายหน้าขายตาลูกกูอีหา
บ่ได้บ่ได้ มาบ่แห้งแล้วนี่
ปัญหามันเกี่ยวผู้ชายตีตีมันมามันเป็นกระเทย
ห้องห้องเฮ็ดหยัง
ห้องเป็น
ว้ายว้าย
อาโธ่บักอาหารแม่
ว้าย ตายแล้ว
อีหนึ่งบอกอีก
แม่มึงเอ้ยอยู่ไปลอยแตกตะเหือง
กระเทยแม่มึงกินไอ้เจ้ากางเกงในหลอดสู้
โอ้ย
หนูสวยไหมคะแม่
จากการถามเนาะ
หัวนมผุนหัวนมแหลกมันในเกาหลีสกีท่าให้มันแตกอีกออก
เอาโอด ลูกสาวสองคนแต่งหน้าพานแล้ว
สวยนั่นแหละลูกกูนะ
แต่ว่าอีขี่ขาดึงแต่งหน้ามาพานเลย
เมียนอีหันคือลิงโลบุรีหรอกว่าอีฟากไปหัน
ให้อีดอกกูงามอยู่
เบิ่งกันนึงคือจังลิงภูเขาเขาออกข้าวนี่กูว่า
เออ
มึงมามีเขียนคำอ่านนี่แต่เต้นเห็นมันไม่ได้เปียง
เยี่ยมมากจะตัวโอด
มาเลยมานั่งมานั่งกูจะแต่งหน้าให้
แป้ง
มาแต่งให้คอยเนี่ยว่าจะไป
ตะวัน
แรง
แบบนี้กูไปห่วงทางกูดิ
โค้ยยังไงมันเอาไปเสี่ยงไม่ใส่เหมือนมุกว่า โอ้ย
เขียว เขียวเข่าตามันเขียว
ไม่แกงหน่าเขาขอเรียกยามึง ลูบลูบให้มันแง่มันก็ทันเข้านาน่ะน่ะ
โอ้นั่นนั่นนั่นคอยว่าหรอกว่า
ไม่หยัง
มันสิเข่าตาคอยจังวะ
เนี่ย
ยาก
เดี๋ยวมาเสียให้มันทำไม
ยากเตี้ยให้อิติบาทเนี่ยขี่ขาเขาเลย
มีมันแต่งรุ่นหมู่งามกว่าบูแบบนี้ถ้าพี่น้องมันก็ดูสวยบ่
สวยบ่ปากมาพี่
คุณแม่คะ หนูสวยบ่ค่ะแม่
แม่แหละมดจับต่อเลย
โอ้ยจะไปพระกับตัวตาเห็นครับเนาะ
เอาแต่งหน้าแล้วบัดเนี่ย สูจงภูมิใจเลยบ่ต้องการพ่อแม่ดาเฮาเกิดมาสวยลูก
ใจแฟนปีสามครับ เดี๋ยวป้าโอ๊ตขวัญใจแฟน
สวัสดีค่ะ มาขอเสียงกระเทยดังขุนทนได้เร็ว มาไม่ถือว่าไม่ไปหารออยู่ข้างใดเป็นกระเทยก็ผิดบางใดเป็นกระเทยก็ผิดบางใดไผ่รักก็ได้กระต่ายโดดเรื่องสูเดี๋ยวนี้แล้วมาขาดสีสันแล้วมีมูฉันแล้วก็ลองบังดู บ้านไหนแล้วมีกระเทยชื่อว่าเชยเชยมาทันหมู่เดี๋ยวนี้ให้ออกแบบแม่พักภาษาทั้งนั้นแต่อยู่ ดนตรีหมอลำบังดูขนาดพูดตอนเต้นแต่ยังเป็นกระเทย ที่โอ้ขนาดลำโพงเป็นกระสาวเป็นกระเทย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 ใครบอกยอเย้ยกระตาเป็นจังเลยมั่นใจมองได้มวน โอ้ยปากนี่ก็มีคนหนึ่งอีหลีเนาะแน่จังสิเนาะ เดี๋ยวนี้พยายามรับไปแล้วด็อกเตอร์ด็อกแต่ก็ตาออกตาจะมีกระพุ้งใจตัวฉันผู้ใดที่กันกระซักทอทอนาลูกหัวเพราะได้กระเอาย่าเมากระเมาละมอนกันให้ห้าไปเที่ยวบ้านนั่นบ้านนี้ก้อนหนาไปออกทุกสันละ คือเราเขาเรียกผู้เบาที่หมอที่ใจกันเธอมาไปเรื่อยๆแล้วว่ามีปัญหาที่ให้จะเป็นผู้ชายจะขอย้ำตายย้ำตายจะดีกว่าถ้าเที่ยวฉันต้องเอาผัว เอาผัวเอาผัวไม่ฟังไม่ยังลูกขา ฉันภูมิใจพอใจจะเป็นกระเทยใครบอกยอเย้ยกระตากเป็นสันไว้ป่าคน และใจอย่างสวยแบบอดทน สั่งสั่งคนสั่งคนดูถูกกระเทยสั่งสั่งคนสั่งคนดูถูกกระเทย
ไม่ได้เลี้ยงใจ
โกรธพูดใหญ่ใจกว่าพ่อกูแค่นับหัวเลยครับกูเป็นกระเทย
วันนี้เราที่ภูมิใจนะ
กูก็เตาผักเลย อาสวดนะครับพี่น้องโอ้ยบักทีบักฝันมาทีเดมาล่ำไก่บ้านเจ้าของ
เออเห็นหน้าลูกค้าจะค้นไปลูกค้าลูกสิ้นทอด
ไม่เยอะแยะอยู่รอนี่
ให้บ้านเจ้าของให้บ้านมึงกับมานางบึงคักกระดอกกระเดียเนาะโอ๊ต
เออโอด
ฮะ
ขอบคุณแม่หักหัวหน้าแม่นเด้อ
ช้างสักคู่บ้าน หมอลำขวัญใจแฟนขอนำเสนอโชว์ชุดฟ้อนช้าง ซึ่งแสดงถึงกิริยาของช้างมอบเป็นความสุขความบันเทิงครับแฟนๆ ใจแฟนปีสามร่วมสืบสานศิลปะภาคพื้นอีสานใต้ มอบหน้าที่ให้กับสองศิลปินดาวดวงใหม่ปีที่สาม ฟ้า น้องเมพัทธิดามอบความสุขให้พี่ให้น้องในผลงานเพลงโชว์หักบางอีสานใต้
หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสานใต้ หักบ่าวบองอีสานใต้น้องนี่หักบ่าวบองอีสานใต้ น้องหักอายจนหมดใจ น้องหักอายจนหมดใจสิเฮ็ดจังไดน้องสิได้เป็นแฟน ตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวกับแม่บ้องจะตายแดตัวน้องนี้คนฮักแท้ผู้บ่าวกับแม่บ้องจะตายแด อยากได้อันนี้มาของแท้ อยากได้อันนี้มาเป็นแฟนกับบ่าวไทยแดนกัมพูชา มองดาวบอกเจ้าคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ก็สัญญา มองดาวบอกเจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี้ก็สัญญา อย่าเป็นแฟนกับอายอย่างใจว่าอย่าบอกอายเป็นแฟนอย่างเขาว่าอย่าอายเทวดา สายตาของคนจะแค่เห็น บ่าวกับแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานนั้นเขาก็ฮักแท้อีบ่าวกับแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่ว่าภาษาไอ้เว้าเป็นแต่ว่าพ่อแม่นั้นไอ้เว้าเป็นไอ้สอนน้องเล่นเพลงกันเรื่อง น้องเป็นสาวอีสานน้องกลับถิ่นได้เห็นสุรินทร์ถิ่นนี้น้องแสนปลื้มน้องเป็นสาวอีสานน้องกลับถิ่นได้เห็นสุรินทร์ถิ่นนี้น้องแสนปลื้มดินแดนเพลงน้องกันตรึมน้องเป็นสาวเห็นบ่าวน้องกันตรึมจังก็เพิ่มเรื่องเป็นภาษาคำแม่ ต้องมนต์เขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนต์ของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาอย่าตาใจแท้จ้องตาใจใจตาแท้ผู้บ่าวก็แม่อีสานใต้ ต้องมนต์เขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆต้องมนต์เขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่ๆจ้องตาอย่าตาเป็นใจแท้จ้องตาอย่าใจเป็นตาแท้ผู้บ่าวก็แม่อีสานใต้
กลับขอบพระคุณ รสชาติกลมกล่อมจะอ่อมหรือแกงจะตำถั่วตำแตงหรือตำบะหุ่งจะตำตำตำหรือยำยำยำแซ่บ ตาบอด ไอ้บอกคนเหนือบอกว่าลำแต่แต่ส่วนอายคิดแหล่บอกว่าแซ่บถึงใจ ลอยจังหูพี่บ่าวบุญชูคนตั้งอร่อยถูกอกถูกใจ ต้องพี่ไอ้คนกทม น้ำปลาร้าตาบอจีเพน้ำปลาร้าตาบอจี เอามาพี่น้องมาบ่ว่าสิเป็นตำตำหรือย่ำย่ำน้ำปลาหน้าตาบอสีเทของเฮาแซ่บอีหลีกินเมียนัวผัวกินผัวนัวเมียครับ
น้ำปลาร้าตาบอจีเทงน้ำปลาร้าตาบอจีเทงน้ำปลาร้าตาบอจีเทงเพอร์เฟกอร่อยนัวคู่ครัวคู่ รสชาติกลมกล่อมจะออมหรือแกงจะตำก็ดังแต่หรือตำบากหุ่งจะตำตำตำหรือยำยำจับแต่งติดใจทุกคำต้องน้ำปลาร้า ตราบอจีเทง ไอ้หมองคนเหนือบอกว่าลำแต่แต่ส่วนไอ้ทิศแหล่บอกว่าแซ่บถึงใจ เลยจังหูพี่บ่าวบุญชูคนใต้อร่อยถูกอกถูกใจ ต้องพี่ไอ้คนก็ทอ น้ำปลาร้าตาบอจีเทงน้ำปลาร้าตาบอจีเทงน้ำปลาร้าตาบอจีเทงเพอร์เฟก อร่อยนัวคู่ครัวคู่ควร